หลวงตาไม่ตัดสินใครนะ อ่าพระปีนเสากูก็ไม่ตัดสิน เขาบอกว่าถ้าไม่มีใครให้แกอยู่จะมาอยู่กับหลวงตาได้ไหม มึงอย่าไปคิดแทนท่านกูว่า นะท่านอยู่ต้นเสาคนต้นเดียวท่านก็อยู่ได้พวกมึงอยู่ได้เหมือนท่านไหมล่ะ จริงไหมมึงอยู่ได้ไหมเบียร์
ไม่ได้
โอ้โหนะ กูเห็นแกไปอยู่ต้นโพด้วย <laughs> แล้วพวกมึงอยู่ได้ไหมล่ะมึงอย่าไปคิดแทนท่านท่านอยู่ได้หมดทุกที่ กูเนี่ยอยู่ไม่ได้เหมือนท่านนะ ท่านมาเยี่ยมเป็นอาคันตุกะพระองค์ไหนก็ตามวัดของอาคันตุกะมีอยู่เราก็ต้องต้อนรับเข้าใจไหมอ่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีน้ำใจให้โอกาสคน ไม่ใช่ทำลายคนนะธรรมะ ธรรมะไม่มีไว้ทำร้ายกัน มีไว้ทำลายกิเลส นะ อ่าเพราะฉะนั้นคนที่มีธรรมะย่อมมีน้ำใจ เห็นไหมไอ้เบียร์มัน นะ อ่าเห็นไหมมันก็เคารพพระนะแต่พระไม่ทำให้มันเคารพเองแค่นั้นแหละ นะ จริงไหมเบียร์
ครับ
อ่าจริงบางทีก็ไม่กูก็ไม่กล้ากราบเหมือนกันนะพระเนี่ย
โอ้หลวงตาอย่าหาทัวร์ให้ผมเลยครับ
อืม ไม่ให้มาลงที่กูก็ได้ แต่ว่ากูไม่มีที่จอดรถ <laughs> ไม่ใช่หาตัวจริงๆ
ครับ
บางทีพระก็ไม่ทำอ่ามันมีสองนัยยะ อ่าพระปลอมไม่มีนะเบียร์
ครับ
มีแต่คนปลอมเป็นพระมึงเชื่อกูไหม
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นอ่าหลวงตาไม่ได้เข้าข้าง ไม่ได้ตัดสินว่าผิดว่าถูกแต่พูดเป็นกลางๆมันมีแต่สมัยพุทธกาลแล้วล่ะ พระชั่วพระอะไรก็ตาม นะถ้าไม่มีจะมีวินัยเหรอ เพราะฉะนั้นนะ ทุกคนต้องมีวิถีชีวิตมีวิบากกรรมกรรมจำแนกสัตว์เนาะกรรมูนาวติโลโก การจะแก้ไข ตัวเองนะเป็นสำคัญ การแก้กรรมคือการเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมแก้กรรมตัวเองคือเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง การภาวนาคือการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่ไปพัฒนาคนอื่นนะและเอาผลของที่เราพัฒนามานั้นเล่าสู่เขาฟังนั่นแหละเรียกว่า ธรรมะเนาะเพราะฉะนั้น ทุกวันนี้เนาะ หลวงตาว่า มันมีนัยยะนะอย่าไปว่ามันมันมันเสื่อมนะ อย่าไปว่ามันเจริญก็ไม่ใช่ ความเจริญมันจะแฝงด้วยความเสื่อมอยู่ลึกๆ เพราะว่าคนเมาบุญ มึงรู้จักไหมคนเมาบุญ
ครับ
ทำบุญตาพืชตาพือนะ อ่ามันก็เลยให้พระเนี่ยบางคนอยู่ไม่ได้ก็มา บวชมาอะไรหามาหากินอย่างเงี้ยจริงไหม อ่าเนี่ยนะ อ่ามันมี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 ผลมากๆเลยนะไอ้ไอ้เมาบุญเนี่ยเห็นว่าบวชเป็นพระแล้วก็จะ เออเป็นพระอย่างเงี้ย เออทั้งหมดไม่ใช่เนาะอ่า เพราะฉะนั้นหลวงตาไม่ใช่ว่าหลวงตาเนี่ยอ่าดีหรือถูกต้องมากเท่าไหร่แต่ดีจริง ของแท้กู อ่ากูเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคารพ อ่าอะไรเลย ผีสางเทวดากูไม่เคารพเลย กูเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กูเคารพตัวกูเอง นะ กูเคารพใจกูเองกูศรัทธาใจตัวกูเอง นะใจกูเต็มไปด้วยศีลด้วยธรรมด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ นะเพราะฉะนั้น ไม่ได้สนเทวดาเทวดาก็กิ๊กก๊อกมาก สำหรับกู นะ อ่ะกูว่าเกิดเป็นมนุษย์ดีที่สุด มนุษย์เนี่ยทำเป็นเทวดาก็ได้ทำเอานรกก็ได้ ทำเอานิพพานก็ได้ นะทำเอาความเป็นคนมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติได้หมดเพราะฉะนั้นอย่าเหยียบย่ำชาติกำเนิดตัวเองเนาะ จงพากันขวนขวาย หาธรรมะดีกว่านะเอาธรรมะเป็นที่พึ่ง ความหรูหราของพระที่คิดก็คือธรรมะคือศีลคือธรรมนี่แหละ เนาะ อ่านะก็ขอให้ วันนี้ไอเบียร์ไม่พูดอะไรเลยมึงพูดอะไรหน่อยที่เบียร์ เอา
หลวงตาพูดหมดแล้วครับไม่รู้จะพูดอะไร
นะ ฮะ ฮะ